ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามหนึ่งราวความฝันกับป้านวลค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเนาะค่ะพ่อเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะฝันว่าเพิ่นอุ้มไก่สิเอาไก่เข้าไปในบ้านเนาะค่ะ เข้าไปแล้ว พ่อเพิ่นก็หายเนาะค่ะ หายหนี แนมใสก็บ่เห็นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมกันเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
ค่ะมันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลค่ะป้านวลเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพ่อกับแม่บ่
เห็นพ่อแม่ยังไกลๆพ่อกับแม่อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่อยู่สูงทั้งผุงพ่อ อวยหลังหาเฮาเฮาเอิ้นเพิ่นอยู่
ค่ะ
พ่อเจ้าสิไปไสเอ้ยแม่ก็ตีไก่เพิ่นว่าเว้าบ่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 หัน
อื ม
หันเว้าอันเว้าเลย
ค่ะ
เว้าจังจ้ะหันหลังใจก็ว่าเพิ่นเว้ามาสิตีไก่หรือว่า
หันหลังใส่
เพิ่นวางขึ้นเพิ่นหางามเห็นอยู่โอ้ยพี่พลอยแต่มาสิตีไก่กันว่าอุ้มไก่อุ้มไก่กันสิ
ค่ะ
เว้า
ค่ะ
เกิดมาบ่เคยเห็นอีพ่อตีไก่จักเทื่อ
อื
จน
ฮ
ม
ตายบ่
ก็เห็นนี่ล่ะ
อืม
ฮก็เห็นอีพ่อตีไก่
กำลังเห็น
ฮก็เห็นอีหลี
ค่ะ
โอ้ยจังไรเอ้ยจังว่ากันขัง ก็ยังว่า
เพิ่นได้เพิ่นได้อุ้มไก่ไปนำบ่ปะ
อุ้มไก่ยังว่ามาอังมาเหือไงเอ้ยเพิ่นว่าจังเปิดประตูเปิดประตูเพิ่นมามันสิเอาไก่ไว้เพิ่นว่า
อ๋อ
ว่าจังซี่ไง
เป็นไก่ผู้เพิ่น
อุ้มไก่เพิ่น
เพิ่นเพิ่นให้เปิดประตูเพิ่นจะเอาไก่เข้าไปไว้ในบ้าน
เออไว้ในเฮือน
อืม
เอาบ้านอีกทีเพิ่นงำบ่
ค่ะ
บ้านอีกทีเพิ่นอัน ที่สาม
สี่สามแต่ว่า
มันออกหูขนาดไหนนี่
แต่ว่าปกติเขาเอาไก่ไว้นอกเนาะ
ค่ะค่ะ
เออเพิ่นจะเอาเขาอันเอาไก่งัง
นี่เพิ่น
เข้าไปในเฮือน
อืม ค่ะ
อืม อีพ่อเพิ่นเพิ่น เพิ่นเข้าไปในเฮือนเพิ่นว่าเฮาก็เปิดประตูเปิดประตูออกให้พ่อก็ไป พ่อบ่มุมมาไม่อะแต่ว่าหักพ่อเฮาอยู่
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวแนวผีมันบ่แม่นอันอันนี้ไดอืม
ค่ะ
แต่บ่มุมแม่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราบนบ่ปากนำแม่นบ่
บ่เพิ่นบ่ปากนำ
แต่เก่าไก่ก็ต้องเอาไว้ในซุ้มเนาะปะ
อืม
เออ เอาเอาเข้าไปในเฮือน
อืม
เลขเพิ่นเนี่ยเขียนไว้อะเก่าโอ้อันเก่าอันเพิ่นเขียนไว้ในเสาอะ สองแปดนี่นั่นไง
เลขเขียนไว้
เออเขียนไว้สองแปด
สองแปดอยู่ในเสา อืมค่ะ
อีวองสองแปดก็แปดสาม
ค่ะ
เขางั้นว่า
ก็แปดสาม
อืม งั้นว่าแปดทอเอาเก้าของ อืม
สองแปดก็แปดสาม
เก้าสองหยังปะ
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองเจ็ด แปดสอง
เก้าสองเจ็ดแล้วก็แปดสองกะ
อืม
กะสี่สามนี่เนาะวันอีกทีเนาะ
ที่ถาม
อืมวันอีกทีสี่สาม
อืมอืม
อืม
อืม
ตัวตัวนี้เพิ่นเขียนไว้บ่ตัวนี้
เขาเขียนไว้ที่ห้าเอาใจแปดสองอ่ะ
ตัวแปดสอง แต่ว่ากับกับตรงกันกับกับอายุเพิ่นบ่ค่ะ
อายุพอดี
อืม
อีพอ
ตรงกันกับอายุเนาะ
พอเฮาจังไดจังคือจะเจียบากบากนี่พอเฮาก็ว่าชีวิตสูงๆอย่างว่าโอ้
ค่ะ
ปรากฏว่าเพิ่นเตี้ยกว่าเก่า
คนเฮา บ่เพิ่นสูง
เพิ่นสูง
เออเพิ่นสูงขึ้นจักหน่อย
อืม
คำว่าเฮาไปอย่างไปวัดเฮาก็ไปอยู่ไหวจังไดจังมาเห็นฝันเห็นพ่อ แต่ว่าเอาไก่ไปไว้ในในเฮือนก็ว่า ออกข้างหลังบ้านอยู่
ดวงออกไปพุ่น
แม่นไผเออแม่นไผก็บ่เห็นแม่นไผก็บ่เห็นเออพ่อพ่อ ก็บ่มีผู้ใดปากนำเฮาเว้ย
อ๋
อือโอ้ยก็ยังว่า
อย่างเข้ามาหน้าบ้านเอาไก่มาไว้แล้วปล่อยไว้ในบ้าน
อือ อือ
ดวงออกหลังบ้านเพราะว่า
ออกหลังบ้านเฮาหา ไผก็บ่เห็นพ่อ
ก็หายหนีจั่งซี้บ่ปะ
เออหายเลย
แนวเพิ่นเป็นผีเนาะ
เออแม่เพิ่นเป็นผีบ่แม่นคน
ค่ะ ผีพ่อมาเอาไก่มาไว้ในบ้าน
อืม อืม
เด็กที่สำคัญแฮง
ค่ะบ้านเลขที่ก็สิสำคัญอยู่เนาะป่ะ
อืม แม่น
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นก็สี่สาม
หรือว่าเพิ่นอุ้มไก่เข้า ป่าตีเป็นเฮือนนี่ตีเป็นเป็นเป็นหยัง ถ้าฝันเห็นบ้าน
เรื่องนี้มัน คันคันเรื่องยังไงนี่ เฮาก็เอาตั้งแต่อ่างบ้านเลขที่ได
โอ้เอาแต่บ้านเลขที่
เอาแต่บ้านเลขที่เนาะ
เออเอาแต่บ้านเลขที่ไดเฮาเอา
ค่ะค่ะ
เฮือนนี่บ่เกี่ยวเนาะเอาแต่บ้านเลข
บ่บ่
ค่ะ
ที่ ค่ะ
ค่ะ
คือมันสิเป็นอันเฮือนห้าเฮือนหกอยู่บ่เงาะบ่แม่นนะเอาบ้านเลขที่
เอาบ้านเลขที่ดีกว่าเนาะ
เอาบ้านเลขที่ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า เห็นพอเอาอุ้มไก่มาเปิดประตูเปิดประตูเราว่ะ
อืม
เปิดเขาก็พาเปิดเนาะ
ค่ะ
พาเปิดเขาก็เอาเข้าไปไว้เอาไก่ไปไว้ว่ะ
เพิ่นให้ป้าบ่เอาไปไว้หรือเพิ่นเอาไปไว้เอง
เพิ่นบอกเอง บ่บ่เพิ่นว่าเอาไปไว้เฮาเฮาเฮาเป็นของฟังคือ เพิ่นเป็นของเว้าเองเพิ่นเพิ่นหากบ่งามเฮาบอก เพิ่นบ่งามเว้ยพ่อเฮาหยังบ่งามเว้ย
อืม แต่เว้าเอาเอง
ค่ะ
เพิ่นเว้าเอง
บ้านเพิ่นก็ล่วงออกหลังบ้าน
อืม
บาดนี้เฮาก็งามหาพ่อเฮา คือพ่อมาหาเพิ่นคือบ่เห็นเอาว่ะ แยงวัดทางนี้ก็บ่เห็นทางหลังบ้าน แล่นทางนี้ก็บ่เห็น
หายไปเลย
หายตัวหนี้เลย
เออ ไปเลย อ้าวอีพ่อไปไสเอง
อืม แต่ว่าคุณป้านี่เคยฝันเห็นพ่อยามใดบ่เว้านำจักเทื่อเนาะ
บ่บ่บ่เว้างามจักเทื่อ
ค่ะเพราะว่าเพิ่น
งามไว้ก็งามงาม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็น
อีพ่อ
ถ้า
ผีเนาะ
ก็ว่าอีพ่ออีหลี
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าฝันเห็นพอหรือว่าเพิ่นซื้อให้ซื้อหยังให้กับเขาเนาะป่าเนาะ
เออเข้า
ค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้เป็นปริศนาอีก ฝันว่าเพิ่นเอาไก่มาเนาะ
ไก่เฮาก็ว่าเก่าแหล้ว
ค่ะ อุ่มไก่มาตีกันแต่ว่าหมู่เพิ่นมานำบ่
อืม บ่บ่บ่มึงก็เล่าผู้เดียว
อืม
บ่
ค่ะ
เราเอิ้นเฮา ว่างเราว่ะ
ค่ะ
เปิดประตูเปิดประตูคือเอาหลังไปไปไว้เราว่ะ
อืม อืม
เว้านำเฉพาะสิเอาของไปไว้
เออเว้าข้องังว่ะ
มาตา
แต่บ่บ่บ่เว้าอันเฮาเฮาก็ฮู้ว่าพ่อเฮาอยู่แต่ว่าหากเพิ่น เฮาก็อยู่ข้างหลังเนาะ
ค่ะ
อืม
เขาก็วิ่งบ่บ่ เปิดเปิดประตูให้ก็กำลังว่าสิออกไปข้างหลังย่างไปแล้วว่าบ่เห็นเขาพ่อ
แต่ว่าเอิ้นถามก็บ่เว้า แต่ว่าเพิ่นก็เว้าผู้เดียวเพิ่นเนาะ
บ่ เว้าเพิ่นผู้เดียว
อ๋อค่ะ
เฮาก็ ว่าเอ้า ก็เว้าอยู่ว่าอีพ่อ อีพ่อก็ว่าก็ว่ากว้างไงว่าพอหาออกข้างหลังบ้านเลย
หายหนี้เลยแล้วเนาะ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เฮาฟ้างามงามไว้เรื่องเลขออกเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดเก่า
ก็คันเห็น
โลกแก
คันฝันเห็นพ่อบ่
เออเขาว่าเห็นพอเพิ่นอุ้มไก่ เจ็ด
อืม ค่ะ
เก่าโลกแก
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องเล่าความฝันของคุณป่ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อืม บ่เอื้อ
ก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะคลิปนี้
า
ค่ะ
ก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ว่าพ่อนี่อุ้มไก่มาเพิ่นว่าเนาะค่ะ อุ้มไก่สิเอาไปขังไว้ในเฮือนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาไปขังไว้แล้วเพิ่นก็ย่างออกหลังบ้าน แนมไป พ่อเพิ่นก็บ่เห็นเนาะค่ะ หายไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นเป็นผีเนาะค่ะกะแนมบ่เห็นค่ะ หายตัวนี้เลยเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เก้าสองเจ็ดค่ะ เก้าสองเจ็ด แปดสองก็คืออายุพ่อเพิ่นเนาะค่ะ แปดสอง สี่สามกับบ้านเด็กที่ค่ะ สี่สามเพิ่นก็ เจ็ดเก้าค่ะ เพิ่นก็เอาเจ็ดเก้าใส่นำเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นพ่อย่ามใดเพิ่นว่าเด็กออกเจ็ดเก้าค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของป้านวลเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ